สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วทีมงานมาแล้ว พี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันลืมมันลืมหดน้ำต้นบักกูดไว้ เจ้าของเพิ่นสิมาตรวจว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ ลืมค้าวไปพูดน่ะ ต้นมะกรูดเอาออกมาข้างนอก เบิ่งมันแตกพี่ เบิ่ง
เบ้
โอ
ยต้นใด้เนี่ย
ย ก็ของพี่นั่นแหล้ว
เอา
อือฮะ
งามอยู่งามอยู่บ่ดาดอก
<laughs> งามอยู่บ่ได้ดอก ลืมหดน้ำค่ะพี่น้องมัวแต่ยากอยู่พุ่นเด้ต้นของน้องต้นพุ่น
ดูแต่ฟ้าคือสวยแท้หนู
พุ่นต้นพุ่นต้นของน้อง
ตอนซ้อนเนาะ
จ้า บ่ทันได้กระถางใหม่
ต้อง ตัดมันบ่นี่
สิตัดอยู่ตัดอยู่
บ่
จ้าเดี๋ยวสิตัด ให้นั่นแล้วก็สิตัดอือฮึ สิตัดสิทิมมันอยู่อือฮะ โอ้ยแฮงบ่ได้
งามคักงามแน่
แฮงบ่ได้หดน้ำลืมข้าวไป
เดือนได้มาเบิ่งเลย
เออ
สวย
อ่าฮะเจ้าของเพิ่นว่าโอเค งามอยู่ว่าซั่น
โอเคงามสวย
<laughs> งานอยู่บ่ดางามอยู่ว่าซั่นเจ้าของเพิ่นสิมาเก็บบลูเบอร์รี่ได้นี่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นนี่ มื้อนี่สิพากันลงไปเก็บบลูเบอร์รี่ว่าซั่น
สลัดคาบ สลัดคาบไอ้นั่น
<laughs> สลัดคาบ
เมื่อวานเนี่ยก็เมื่อวานนี่
อ๋อเจ้าติมื้อวาน
เมื่อวาน
<laughs> มื้อวานนี่ม่วน ม่วนซืนกันมื้อนี้แล้วมื้อนี้เฮ็ดงานค่ะมื้อนี้
อันนี้ทำงานคือเก่าค่ะเก็บบลูเบอร์รี่
เก็บบลูเบอร์รี่มาค่ะลงไปเบิ่ง
ไปลงไปเก็บกัน
ลงไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน บอกเพิ่น
ห่วยว่าเอาไปตะยาน
บอกเพิ่น บอกเพิ่นขับรถวน
โอ้ยโยโอ้ยโย
บอกเพิ่นขับรถวน ไปจอดในโฮมบ่
นึกว่าให้วนนี่อย่างพี่น้องเอ้ยตาย
บอกเพิ่นขับรถวนเบิ่งกันนะเทียหมีแต่เทียหมีมันอยู่นี่บ่แต่เทียหมีมันอยู่ในนี่
วนไล่หมีพะนะตายตายเลย
วนไล่หมีบางสิดอก ตายว่าซั่น จ้ะจอดในโฮม
โอเค
จ้ะโอเค มาฮอดแล้วเราจะไปเก็บ เดินไปเก็บบลูเบอร์รี่กันบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มาที่มา
เอาอย่าจมอย่าจม เพิ่นจมพี่น้องเพิ่นบ่ให้เก็บไปให้เพิ่นกินบ่ได้เก็บไปให้เพิ่นกิน
ต้องให้มาเก็บเองบัดนี้เดี๋ยวสองถังเลย
เพิ่นต้อง <laughs> บอกให้เพิ่นมาเก็บเอง เพิ่นจมแล้วบัดนี้
บอกเก็บไปฝากแน่ว่าซั่น
<laughs>
เก็บเองพะนะตายซื่อ
เอ้าอยากกินก็มาเอาเองแหล้วเนาะแม่นบ่พี่น้อง
โอ้ยได้สองถังนี่สิเอาสองถังเลย
อือฮะ
มันเอาเล่นๆนี่
<laughs> บ่แม่นเอาเล่นๆเด้ว่าติ
เอาอีหลีเล่นสองถัง
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องเพีย
สวยให้ละจู
งามอยู่พี่
หวานบ่ล่ะ
มันบ่ทันได้สุกมันหัวก็สิเริ่มสุกมาแต่ว่าสองแถวพุ่นน่ะสิสุกแล้ว
มา
จ้ะซุมื้อนี้มันก็ สีมันก็มาอยู่แต่ว่าแฮ่งมันยังบ่ทันได้สุกน่ะค่ะ
คุณน้อยโปรดไปเป็นตะกิน
จ้ะเบิ่ง โอ้ย เฮ้ย เบิ่งหน่วยค่ะเบิ่งหน่วยนี่
นี่ หนีกับคู่ก้อนหนีแล่นหนี
ไล่หมีกันวะสิ
หนีเด้อหนีเด้อ
ไล่หมีกันวะสิ นี่พี่น้องเบิ้ง
มาพบข่อยเด้อ
นี่นี่นี่ นี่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  นี่โอ้
ดกขนาด
จ้าดกระเบิ้งอันต้นมันแหม
ป้าดเบิ่งแน่น้องมันเป็นนั่น
เบิ้งต้น จ้า
เบิ่งแน่ค่ะ
นี่ล่ะเดี๋ยวต้องมานี่เดี๋ยวต้องมา
มันดกหลายมันหนักเนาะ
จ้ามันนกมันหนัก
ต้องเอาน้องต้องเอาหาแนวมาไอ้ค้ำมัน
<coughs> จ้าเจียวลวดมามัดอยู่พี่
มัดขึ้นไว้
จ้ามัดขึ้นไว้
ได้นะ
มันดกจนว่า งามันนั่นค่ะ
ดกจนว่างากอง
งากอง นี่
เก็บได้เลยเป็นบ่นี่
จ้าจ้าเก็บโลดพี่ พูด เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่พร้อมที่สุกมาแล้ว
ได้เลย เก็บได้เลยจ้า จะ รอ
อ่าฮะ ไปพี่น้องพูดเบิ่งอุ้ย สอนบ่
เก็บไปน้ำกินไปน้ำ
จ้าเก็บไปน้ำกินไปน้ำน้องจนเคล็ดแข้วแล้วพี่ กินหลายจนเคล็ดแข้ว
อย่างเที่ยว
บ่มัน กินหลายกินหลายแล้วมันเคล็ด แข้ว อ่ะ มาพี่น้องเดี๋ยว
มาเก็บกันค่ะ
เก็บก่อน
เก็บก่อนค่ะเดี๋ยว
เก็บบลูเบอร์รี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ จังค่อยมาเบิ่งกัน
เก็บเบิดเด้อ
จังค่อยมาเบิ่งกันว่า
ผู้ใดสิได้หลาย
<laughs> ว่าสิได้หลาย <laughs> ว่าสิได้หลายปานใด
ว่าสิเอาสองถังมันสิได้ถังเดียวนี่แหละ
เอา เด็ดให้ ทางบ้านเบิ่งดูเอาอันใดดี เอาเก็บ นี่เก็บแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ เอาหน่วย
คันมันไอ้นั่นเลยก็รูดจังซี่เลย
<laughs> ถ้ามันสุกเต็มก็รูดเอาว่าติ
รูดจังซี่ จังซี่อันที่สอง่
นี อ่ะ ทีมงานเก็บให้เบิ่งนี่เบิ่งพวกพี่น้อง เบิ่ง นี่ โอ้ อ่ะขอโตเก็บบลูเบอร์รี่จากน้อยจากขาวก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันค่ะ เอาได้4ถังค่ะมื้อนี้ บัดนี้ได้4ถัง นี่ก็อีกถังหนึ่ง อีกถังหนึ่ง ทีมงานพร้อมเก็บอยู่อีกถังหนึ่ง นี่2ถัง3ถัง4ถังอยู่พุ่น4ถังอยู่น้ำทีมงานพุ่นน่ะ ใส่ละทีมงานวางใดล่ะ พุ่นเบิ่งค่ะเบิ่งพี่น้องโอ้ พุ่นเบิ่ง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  ล่าวเอาล่าวเอา โอ้คัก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  ไปเบิ่งทางทีมงานเพิ่น ใส่ก่อ ใส่ก่อว่างได้ก็ทางนะ
พอเก็บไปเก็บมาพอถอดแว่นออกแดงจึ้งครึ่ง
ผู้ใดซาผู้ใดลือว่าใส่แว่นเก็บเนาะพี่น้องผู้ใดเบิ่ง แดงจึ้งครึงอยู่ใส่แว่นเก็บพะนะฮะใส่แว่นตาเก็บบลูเบอร์รี่พะนะ
โอ้ยมันแดดเนาะค่ะ มันแดงอีกบ่ละเอาแดง
อ่ะเดี๋ยวน้องอือฮึ
โอ้ยเนาะ
อือฮะจังว่าผู้ใดซาผู้ใดลือเนาะพี่น้องใส่อันแว่นใส่แว่นนั่นเก็บบลูเบอร์รี่พะนะแฮะ
น้องบ้านเนาะ
เงือดหลาย
บลูเบอร์รี่เนาะ
พูดอ่ะ
เบิ่งเนาะค่ะเป็น้
โอ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันยังบ่ทันสุกหลายเด้อค่ะเด้อ
กำลังเริ่มสุกมา
กำลังเริ่มสุกคันว่าซั่นเบิ่งแหน่เบิ่งดิบมันเนี่ย
ผลหน่วยดิบเนาะ
โอ้ยเอาไปไอ้คลุกกับไอ้ปลาน้ำปลาร้าคือแซ่บอะนะ
เว้ย หาเว้า
คลุกกับน้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ข้าวคั่วหน่อยนึงอะน่ะแหม
ว่าติ กินคือบักยม
คือสิแซ่บอะคือบักยมนี่แหม
กินคือบักยมน่ะบ่
เนี่ยแบบนี้มันน่ะจูเห็นบ่เนี่ย
พุ่นน่ะ
หน่วยกำลังสิน่ะแหม
น้อยๆน่ะ ลองเบิ่งแม่พี่แซ่บบ่
โอ้ย ตอนนี้กำลังอิ่มอยู่อิ่มหลาย
หน่วย
กินหลายกว่าเก็บ
แต่หน่วยอันน้ำเงินมันนี่ก็ยังอันนั้นแล้วเนี่ย
นี่แหม ดูนี่มาเบิ่งนี่เบิ่งแน่ดกหลายจนกองตายเบิ่งแน่
พูดอ่ะโอ
เนี่ยเบิ่ง้แน่ เนี่ยแบบมันสิเป็นตาเอาไป
อือฮึ
ไอ้คลุกใส่น้ำปลาแดก ไม่แซ่บ
เฮ็ดคืออัน
เฮ็ดคือบักยมบักคอนี่
คือบักยมบักคอเนาะ
เออโอ้ย
อ๋อ
ตายตาย
น้ำลายแตก
เออ
พูดอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเบิ่ง มันได้ตำแม่หนู
พี่ลองซิมหน่วยเขียวมันดูล่ะ
ใส่
ลองซิมหน่วยเขียวมันดูรสชาติเป็นไงบอกทางบ้านดู เป็นไง
คือบักยมเนี่ย
หน่วยเขียวมันน่ะบ่
อืม แซ่บแซ่บ โอ้ยตำแซ่บเลยเนี่ย ตำใส่บักเขือคืน
หน่วยเขียวมันน่ะบ่ หน่วยเขียวน่ะบ่ มันสิส้มๆเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ฝาดเด้
หน่วยเขียวบ่ฝาดหน่วยเขียว
บ่ฝาด
ส้มๆโอ้
แซ่บเสียคือแซ่บเนี่ยคือบักยมนี่เลยเฮ็ดแบบ
กิ นเป็นส้มเนาะ
ตำแบบบักยมเลย
กินแบบส้มเนาะกินส้มเนาะ
บ่ฮู้ละจู เก็บอันนี้ไปตำใส่กล้วยไหม
ว่าติ
ให้มันคือบักยมน่ะแหม
มา
ก็สิเป็นสัก2คลิปอีก
แล้วๆค่ะแล้วๆบัดนี้ ทั้งเบิด6ถังเด้อค่ะอีก2ถัง อีก2ถังทีมงานเพิ่นเอาไปเพิ่นมาเก็บ เพิ่นมาเก็บไปกินว่าซั่น
เอาสองถัง
เอา2ถังว่าซั่น นี่ก็
ให้มันสม ที่ขึ้นมาไกล
อัน 2ถังว่าซั่นพี่น้องอันใส่แว่นเนี่ยใส่แว่นเก็บว่าซั่น ผู้ใดซาผู้ใดลือ
เก็บออกมาถอดแว่นออก
แดงจึ้งครึงอยู่
แตกจื้อ
งืดหลาย พุ้นละ รออีก 2-3 มื้อค่อยสิกินได้เด้อทั้งนั้นนะ
ต้องเอามันไว้ก่อน
ต้องเอามันไว้ก่อน เอาไปบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสั้นคลิปนี้จะไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย